ใครที่กำลังจะมาเที่ยวที่เกาะ Heping หรือว่ามีแผนที่จะมาเที่ยวไต้หวันแล้วก็มาที่นี่นะครับแวะมาดูคลิปนี้กันได้เลยครับให้ทุกคนเดินทางมาที่สถานีไทเป Main Station นะครับแล้วก็เลือกไปที่สถานีจีหลงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านไม่ออกนะครับเพราะเขามีภาษาไทยรองรับพอได้ตั๋วมานะครับเราก็ไปดูที่จอทีวีเลยนะครับว่าเราอยู่แพลตฟอร์มไหนครับของผมก็จะเป็นแพลตฟอร์ม 4B นะครับคำเตือนนะครับอย่าลืมดูชื่อสถานีปลายทางข้างๆรถไฟดีๆนะครับให้ไม่งั้นจะเจอเรื่องแบบนี้
บีบีกลับมาก่อนได้ไหม จีโร่ No จีโร่ No จีโร่ No จีโร่ Oh, okay, thank you.
ใช่แล้วครับผมขึ้นสถานีผิดเที่ยวครับพอขึ้นรถไฟแล้วก็ตรงมาที่สถานีจีหลงเลยนะครับลงสถานีแล้วก็สังเกตตามป้ายสีเหลืองที่ผมถ่ายไว้เลยนะครับแล้วก็มาออกทางนี้เลยครับให้ใช้ QR code ตรงตั๋วนะครับสแกนออกได้เลย จากนั้นนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ Google Map เลยครับแล้วก็ search Heping Island นะครับแล้วก็กดเส้นทางแล้วก็กดไปที่รถบัสนะครับให้เลือกรถบัสสาย T99 ไต้หวัน Tourist นะครับพอกดมาแล้วให้ทุกคนสังเกตที่วงกลมสีเขียวที่เป็นรูปคนนะครับถ้าเรากดไปตรงนี้มันก็จะพาเราไปที่สถานีที่รถบัส T99 มาถึงนะครับแล้วเราก็เดินตาม map ที่มันบอกไปเลยนะครับพอเดินมาให้ทุกคนเดินมาฝั่งท่าเรือนะครับแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ให้ทุกคนสังเกตทางม้าลายที่มันเป็นสีเขียวเหลืองนะครับข้ามมาได้เลยนะครับแล้วเราก็จะถึงสถานีที่รถบัส T99 มาถึงนะครับจากนั้นให้เรามาดูป้ายตรงนี้นะครับว่ารถบัส T99 จะมาถึงภายในกี่นาทีพอขึ้นรถบัสแล้วอย่าลืมสแกนบัตร Easy Card นะครับตอนลงก็อย่าลืมนะครับพอลงที่เกาะ Heping แล้วเราก็มาดูแผนที่แล้วเราก็ซื้อตั๋วก่อนเลยครับทุกคนที่นี่เขามีค่าผ่านทางด้วยนะครับแต่ราคาไม่แรงเลย พอเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเจอกับตรงนี้ก่อนเลยครับทุกคนเป็นเกาะในเกาะอีกทีนึงแล้วบรรยากาศตอนฝนตกก็ได้อีก mood นึงไปเลยครับทุกคนเดินเดินต่อมามีทางแยกซ้ายขวาแฟนผมเลือกซ้ายก่อนเลยครับตรงไปจะเป็นลานโล่งๆเป็นวิวทะเลล้วนๆเลยนะครับทุกคนแล้วมองไปที่ทะเลจะเห็นเรือบรรทุกส่งสินค้านะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนเขาเอาไว้ทำธุรกิจกับจีนและญี่ปุ่นนะครับแล้วไฮไลท์ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับทุกคนแฟนผมนี่รีบวิ่งก่อนเลยครับเพื่อจะมาเจอสิ่งนี้ครับทุกคนเดินขึ้นมาอีก130 เมตร เราก็จะเจอกับศาลานี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหมันสวยมากๆ แล้วเราก็จะทำคอนเทนต์เดินขึ้นศาลากันครับแล้วเรื่องก็เกิดครับ
เออเอาโต๊ะลงไป เออ นั่นแหละ
และแล้วความพยายามของเราก็สำลิดผลครับทุกคนโอ้โหมันสวยมากจริงๆ อยากให้ทุกคนมาดูกับตาเลยครับแล้วยังมีที่สวยๆที่อื่นอีกนะครับแต่ว่าแฟนผมพอใจกับที่นี่แล้วเพราะว่าได้คอนเทนต์ไปแล้ว1กลุ่มและสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับผมแนะนำให้เตรียมร่มที่ทนทานไว้เลยนะครับสำหรับผมผมชอบ mood นี้มากกว่าตอนฝนไม่ตกอีกนะครับเพราะว่าอากาศมันดีมากๆ EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูของกินที่มันอร่อยมากๆในไต้หวันนะครับรอติดตามกันได้เลย